วิถีชาวบ้านนะครับพอดีมาไม่ทันเขากำลังสูบปลากันอยู่นะครับสำหรับครูแอ๊ด วันนี้นะครับ มาดูคุณลุง นะครับจับปลา หรือว่าบ้านนะครับ สูบปลาจับปลานะครับสูบน้ำออกจากสระแล้วก็จับปลา ไว้ให้ลูกหลานที่มาเยี่ยมช่วงสงกรานต์ ได้กินกันนะครับ <coughs> ก็เอาปลาขึ้นไปเก็บรอบนึงแล้วนะครับที่รถกระบะนู่นนะครับ เห็นว่ามีแต่ปลาช่อนตัวใหญ่ๆ เป็นวิถีชาวบ้านนะครับ อันนี้อยู่ที่ทุ่งนานาโคกนาหนองป๊อกครับ <coughs> ครับก็อยู่ที่บ้านคล้อนะครับตำบลศรีสะอาดอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ กลับมาเยี่ยมบ้านนะครับที่ศรีสะเกษ
เดินรถ โอ้ย
เงียบแล้วนะครับดับเครื่องแล้ว
ฮะ
ลุงเอาปลาไปไว้รอบแรกรอบสองไปแล้ว
ปลาใหญ่ๆดอกปีนี้
แต่ตัวใหญ่เยอะนะ
เยอะ
พี่เมฆบอกว่ามีแต่
ตัวตะเมิงโอ่งที่เจอเฮ้ย
ปลาดุกตัวเล็ก
ตัวเล็กไม่ค่อยมี แต่ปลาช่อนอ่ะ ใส่โลนึง <laughs> จะใส่โลเลย
นี่ตรงขอนไม้เนี่ยมันขึ้นเมื่อกี้นี่ ตรงขอนไม้เนี่ย
มันยังจับไม่หมดจับไป
โอ้ตัวนี้ไหมครึ่งโลได้นั่นน่ะ
โลแหละ
ลุง
ใส่โลเลยแหละ
ครึ่งโลได้ผมว่าตัวนี้เนี่ย
มันมาครึ่งโลเลยตัวใหญ่
โอ้อยากแข็งแรงเหมือนเดิมเนี่ยเนาะลงลุยด้วยเลยเนี่ย
นี่
ไม่แข็งแรงเนี่ยถ้าแข็งแรงด้วยเนี่ยโอ
ตัวไซโล้นี่ นี่ เอ้าอยู่นี่
โอ้ ขึ้นบกแล้วนู่นชิดไปแล้วนู่น นู่น ไปหาเจ้าเหมือนเดิมแล้ว
นั่นแหละ
โอ้ แต่ตัวใหญ่ๆ
ขายดูคนไง นี่
ดูเห็นไหม
เลยนี่ไซโลแล้ว
พวกนี้ต้องทำอะไรกินนี่คืออะไรนะต้มก็กินบ่อยเลยไหมพี่ทำให้กินบ่อยเลยไม่ต้องเผาย่างทำแป๊ะซะบอกเลยว่า
อะไรกิน
นี่ว่าทำอะไรกินเนาะทำมาให้กินบ่อยเลยไหมทุกอย่างแล้วไหม
ลาบก้อย ได้หมด
น่าจะประมาณนั้นแหละมั้ง
ตอน นี่ตัวใหญ่ๆ ก้อยมดแดง ร้อย
โอ้ เอ้เราบดแดงเยอะๆแย่ไข่มดแดงตัวบ่
แดงนั้นขอบไปแล้ว มดแดงอยู่ในถัง นั่นเดี๋ยวก่อน
ไม่เรียบไม่เอาขยะมาทิ้งด้วยนั่นนี่อยู่หลังรถ
ไว้แค่นั้นเนี่ยพี่เข้าเอง
อยู่หลังรถนั่นแหละเดี๋ยวจะกลับค่อยเท
ไว้แค่นั้น
แค่นั้น
พี่จะไปเอาแล้วไป รีบหมด เย็นๆค่อยเอามา นี่ถ้าเขาไม่ใส่เขากินเยอะ
ไม่น่ามาขโมยของกันหรอกเนาะ
โอ้ย
บ่อปลาก็เยอะอยู่เนี่ย
เยอะเลยนั่นแหละ
ไม่น่ามาขโมยกันเนาะผมว่า
มีหมดแล้ว นี่วางตลาดนี่แหละ
แต่บ้านผมขนาดน้องผมนอนเฝ้าทุกวันยังไม่เหลือเลย อยู่บ้าน
โอ้ มีแต่ มาทุกครั้งไม่ค่อยมีเบ็ดเลยมา วันนี้เบ็ดเต็มเลย
<laughs> ตั้งแต่เขาใส่แล้วเคยได้ เลยมาบ่อย
เขาเคยได้กินตลอดแล้วเราสูบอย่างนี้ทุกปี นึกว่าเราไม่สูบ
ไม่สูบก็เสียดายปลา ปล่อยคนอื่นกินอยู่ได้
ได้ ปลาเยอะ
หากินดูร่วง
ครับ
หากินดู มือบ้างเดี๋ยวเอาเบ็ดมาใส่บ้าง
ครับ
อันมีอันมีอัน อันนี้ไม่ชดด้วยนะ
ครับ เดี๋ยวดูกันจับไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูปลากันว่าได้เยอะขนาดไหน ปลาที่ได้นะครับเยอะมากเลยอันนี้ในกระชังล่าสุดนะครับ ดูในบ่อดูในบ่อ ตัวใหญ่ๆครับโอ้โห นี่เลยครับไม่ทำอะไรกินตัวใหญ่มากตัวนี้โอ้โห โอ้โห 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 ปลานิลก็มี ช่อนเดี๋ยวตัวใหญ่ๆ ครับโอ้โหตัวละครึ่งโลตัวละโลกว่า รู้ทำอะไรกิน โอ้โหยอด คือบางส่วนนะครับโอ้โหตัวนี้ ไซส์2 โลได้เลยครับเนี่ย น่าจะโลครึ่ง อันนี้โล2ครึ่งโลโอ้โห ยังเอามาไม่หมด เหลือเยอะ ครับ นี่คือรวมทุกอย่างแล้วนะครับ ไซส์ขนาดนี้เลย ลองดูครับ ลองดู ปลานาโคก <laughs> นาโคกคือนาที่ไม่ได้อยู่ใกล้น้ำ นาบนที่สูงนะ ปลาไซส์ใหญ่ๆ ดูไซส์นี่ครับ นี่คือ 2 โลครึ่ง โอ้โห เผาเกลือตัวใหญ่ๆ นะครับ แล้วก็มีปิ้งปลาดุกนา โอ้โห ของแท้นะครับ กลับมาก็ทำเมนูกินเลยเที่ยงนี้ครับ ปลาดุกย่าง แล้วก็ปลาช่อนเผาเกลือตัวใหญ่ๆ นะครับ โอ้โห น่าทานมากเลย ครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ